Ooh, baby. Pump, pump, pump it up. Ooh, baby. Don't make it stop, no.
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกหว้าค่ะ ยังไม่เคยถ่ายแบบนะคะ แต่ว่าเคยผ่านงานทางด้านการประกวดมาค่ะ ในร่างกายจะชอบหน้าอกมากที่สุด เพราะว่าหน้าอกสวย ถ้าเปรียบตัวเองเป็นรสชาติอาหารนะคะ จะเปรียบได้กับรสชาติเปรี้ยวกับหวานผสมกันนะคะ
The X Code ร่วมสนุกสุดซ่าท้าทายสายตากับการตามหา The X Code รหัสลับสุด sexy ของน้อง ลูกหว้า ได้เลยเพียงกดดอกจัน 33694 แล้วโทรออก กด 1 ถ้าคิดว่า X Code คือ 35 24 35 หรือกด 2 ถ้าคิดว่า X Code คือ 36 25 35 5 ท่านที่สายตาดีประจำสัปดาห์ รับฟรี Allure Magazine ไปเลย พิเศษสำหรับลูกค้า TrueMove และ TrueMove H ลุ้นฟรีบัตรเติมเงิน 500 บาท 100 รางวัล iPhone 5 4 เครื่อง สุด exclusive กับการตะลุยกองถ่าย Allure 5 รางวัล ถ้าสายตาและความซ่าของคุณขั้นเทพจะรออะไร The X Code